ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาย้าย ย้ายไปในกลุ่ม คาราเดียม หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลืมข้อมูลไปแล้วนะเพื่อนๆใครมีข้อมูลเพิ่มเติมผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในกลุ่มของ โคโลคาเซียอยู่เหมือนเดิมหรือว่าเขาย้ายไปเป็นคาราเดียมแล้วเวลาใบเขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาสวยนะเพื่อนๆเออเนี่ยบอกเลยใครต้องการไม้ร่มไว้แบบข้างๆบ้านแล้วก็ดูสวยงามแล้วด่างนะโพเจ็ดสีครับรูปหัวใจสวยมาก สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ มีหลายท่านผมว่าช่วงนี้วุ่นวายอยู่แต่เก็บหอยมากๆเลยนะถามว่าไม่ปลูกต้นไม้แล้วเหรอ จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราเป็นคนหลงไม้ใบเนาะนี่อันนี้พามาดูตอนแรกนึกว่าจะเสียสูญพันธุ์ไปทั้งหมดแล้วอันนี้คือเป็นบอนเสือพรานนะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่ายังมีใครที่ปลูกอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมเก็บเศษหัวเก็บอะไรเขา มานะคือจากต้นใหญ่ต้นที่เคยเคยปลูกให้เพื่อนๆดูไปนะแล้วก็ต้นเขาใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะบอนเสือพรานช่วงพีคดังใหม่ๆนี่ก็หลายตังอยู่นะคือจะบอกว่าตอนนี้ มัน เริ่มทยอยเก็บนะฮะเริ่มทยอยเก็บหลายๆหลายๆอย่างต้นไม้บางต้นมันก็ใหญ่โตแล้วแล้วไม่มีเวลาตอนอย่างมะเดื่อฝรั่งอย่างเงี้ยครับมีคนตอนนี้ทักเข้ามาเยอะมากก็ รบกวนเพื่อนๆนะครับก็คือสามารถแอดนะฮะแอดไลน์ไปเลยพิมพ์ว่าพิมพ์ค้นหา บ้านสวนวาสนาดีนะ ไอ ดี ไลน์นะบ้านสวนวาสนาดีพิมพ์แล้วก็สอบถามเรื่องมะเดื่อฝรั่งไปได้หรือว่า Facebook เป็นเพจนะเพื่อนๆบ้านสวนวาสนาดีนะครับก็ทักข้อความไปได้นะผมได้ดูตัวอย่างอย่างต้นนี้ คือ ผมยังไม่ได้ตอนออกเลยแล้วมันใหญ่โอเวอร์เกินไปแล้วนะเนี่ยมันลามแบบ ลามเลยผมก็ยังไม่ได้คัดเลยว่า บางบางใบอ่ะบางใบเขา ยังไม่ด่างแบบด่างไม่ดีเอาง่ายๆมันมันมันเขียวแล้วผมไม่ได้คัดออกไม่ได้ตอนออกเห็นไหม แล้วมันสูงไปนู่นจะท่วมหลังคาบ้านแล้ว ในกระถางสิบนิ้วนะแต่รากมันคงลงดินแหละเพื่อนๆนะผมก็ว่าจะตอนกิ่งออกนะตอนแรกว่าจะตัดคิดไปคิดมาคือ ผมจะตอนดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นใบไม้ด่างที่ค่อนข้างทนแล้วใบใหญ่แล้วได้ร่มด้วยครับแล้วก็โตเร็วด้วยถ้าใครอยากได้ไม้ด่างสวยๆนะ ลงดินนี่โตเร็วบุบบับเลยนะใบก็ร่วงพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ร่วงเยอะนะไม่ได้ร่วงเยอะ ถ้าต้นใหญ่ๆนะถ้าผมให้ดูให้ดู น้องเขาต้นใหญ่ถ้าคัด คัดใบด่างดีๆนะเพื่อนๆนะดูเด็ก ถ้าคัดใบด่างดีๆนะก็สวยเลยนั่นอ่ะผมกำลังจะ ไล่ตอนกิ่งออกก็ทำให้เขาเป็นต้นเล็กก่อน ทำ <laughs> ให้เขาเป็นต้นเล็กก่อนนะอันนี้เป็นโพธิ์เจ็ดสีนะเพื่อนๆดู อุ้ยสวยนะ ตัวต่อมันชอบมาตัดใบ <laughs> ใครมีต่ออยู่ข้างบ้านนะหรือว่าต่ออยู่ใกล้เคียงนะเขาจะชอบมาตัดใบครับ มาเดี๋ยวผมจะยกกระถางนะครับเจ้าบอนเสือพรานอ่านี่ ผมมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะ ก็ต้องการเจ้าต้น บอนเสือพรานนี่แหละนะไปอยู่ร่วมด้วยนะแล้วก็จะใช้กระถางไม่ใหญ่มากจะบังคับให้เขาเล็กลงต้นเล็กคือต้นเขาต้นใหญ่ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวตัดภาพไปชมกันเลยครับเราจะแยกกระถางบอนเสือพรานกัน ดูอันนี้เกะกะมากเลยอันนี้ก็เกะกะนะอันนี้คือชั่วคราว <laughs> ไม่มีทางเดินเลยครับบอกเลยรกมากดูดิ โอ้ยรกจริงๆเนี่ยผมจะตอนกิ่งพวกนี้ออกนะเพื่อนๆแล้ว แต่ละกิ่งเขาอะคือสวยสวยทุกกิ่งเลย ผมจะตอนออกให้หมดเลยนะใครอยากได้ก็ทักมานะครับตอนตอนคิดว่าไม่น่าจะนานแล้วก็มันเป็นไม้ที่อึดถึกทนด้วยผมจะไว้แค่เหลือแค่นี้แหละเนี่ยผมจะไว้กิ่งนี้กิ่งเดียวคือตั้งลำใหม่ เนี่ยตั้งลำใหม่เพราะว่ากิ่งนี้มันกิ่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไอ้ต้นใหญ่ๆนั้นออกไปเนี่ยมันกิ่งบนเห็นไหม ผมจะไว้แค่กิ่งนี้แล้วนั้นก็คือจะอันไหนที่เป็นกิ่งแยกๆออกมาอย่างเงี้ยมันมีสองกิ่งใช่ไหมเนี่ยฟอร์มสวยเลยเนี่ยสองต้นเนี้ยไอ้สองกิ่งเนี้ย มันอยู่ในกิ่งเดียวกันนี่ผมก็จะตอนนี่เลย ตอนนี้ อันไหนที่ไม่สวยก็คัดออกไป เวลาใบเขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาสวยนะเพื่อนๆเออเนี่ยบอกเลยใครต้องการไม้ร่มไว้แบบข้างๆบ้านแล้วก็ดูสวยงามแล้วด่างนะโพเจ็ดสีครับ รูปหัวใจสวยมากนี่เห็นไหม อันนี้ก็ <laughs> ต่อเอาไปกิน เวลาใบอ่อนเขาก็จะมีแบบหลากสีนะมีสีชมพูสีแบบ เอาเลือกดูเอากันเนี่ยเนี่ย ใบอ่อนเขาอะ เขาถึงเรียกโพเจ็ดสีไง ดูดิ สวยไหม โอ้ยสวยจริงๆ ดูหลังใบเขาหนุนดูนี่หลังใบเขาแล้วมันสูงเกินเพื่อนๆกระถางสิบนิ้ว นี่กระถางเขาเนี่ย <laughs> ดินก็ไม่มีแล้วแต่รากเขาน่าจะลงดินเนี่ยโคนเขาอยู่แค่นี้ อันนี้โคนเขาอยู่แค่นี้ เออ ผมก็จะเก็บกิ่งนี้ไว้เนี่ยผมมัดออกละ มาเริ่มกันเลยมันจะดูรกนิดนึงนะผมจะใช้ดินเก่าผมนะส่วนผสมผมนะจะเป็นดินเก่าที่ผมผสมไว้อยู่นะเพื่อนๆมันจะเป็นมันจะมีโฟมละเอียดเล็กๆแล้วก็มีเพอร์ไลท์นะแล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับที่รวมอยู่แล้วก็มีปุ๋ยคอกมีใบก้ามปูหมักปนเล็กน้อยนะครับแต่เก่าแล้วล่ะ ผมจะใช้ใบก้ามปูใหม่นะ อัตราส่วนง่ายๆเลยพวกนี้คือ ใบหมักก้ามปูผมจะใช้สองส่วนนะครับ เพื่อนๆก็ ใช้ไป สูตรผมส่วนใหญ่ก็จะไม่พ้น step นี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นไม้ใบเนาะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย อ่ะนี่ เทคนิคก็ใบก้ามปูหนึ่งส่วนมะพร้าวสับหนึ่งส่วนแล้วก็เป็นพวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟหรือว่าโฟมหนึ่งส่วนนะแล้วก็เป็นปุ๋ยละลายช้า ปีนี้จะเน้นปุ๋ยละลายช้านะครับก็ใส่ไปสักกำมือหนึ่งพอเพราะว่าผมจะแยกประมาณสองกระถาง ไปนิดนึง ผมจะผสมแค่นี้นะเพื่อนๆนี่ ผมจะผสมแค่นี้นะกล้องน่าจะเห็นเนาะ ผมจะผสมแค่นี้แค่นี้อันนี้จะเหลือไว้เนี่ย อันนี้ก็ ถาดมันไม่มีละนี่อันนี้ผมจะไม่ผสมนะ จะเก็บไว้ทำอย่างอื่น <laughs> กล้องน่าจะเห็นเนาะ ยามว่างนะครับเพื่อนๆใครเพิ่งหลงเข้ามาดูของผมก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นสตอรี่นะเพื่อนๆทำไปเรื่อยนะครับเมนหลักใจก็จะชอบพวกหลงไม้ใบแล้วก็ผลไม้พวกต่างประเทศหรือว่าผลไม้โบราณนะครับก็หาเรื่องปลูกไปเรื่อยนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับตอนนี้อยู่ที่พื้นที่จำกัดปลูกก็บริเวณรอบบ้านนะเพื่อนๆแล้วก็มีสวนนะครับ ชื่อ บ้านสวนวาสนาดีนะครับก็เป็นปลูกพวก ต้นไม้ต่างประเทศต้นไม้โบราณนะครับ ส่วนไม้ใบตอนนี้ก็แม่น่าจะเคลียร์ออกหมดแล้วไม่น่าจะแบบขยายพันธุ์ต่อนะไม่มีเวลา ฟิกก็มันยังไม่ค่อยมีเวลาทำเลยปีนี้มันเดือฝรั่งหรือว่าฟิกค่อนข้างบูมเยอะด้วยนะเพื่อนๆ ค่อนข้างบูมเลยแหละ ใส่มะพร้าวสับไหมใครมีใส่ไปสัก หนึ่งส่วนเพิ่มไปก็ได้นะเพื่อนๆแล้วก็มันจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะมันจะใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วล่ะแต่ของผมมันเหลือนิดเดียวเดี๋ยวต้องลองดูก่อนของผมมันจะ <laughs> มันจะเหลือไม่เยอะแล้วเพื่อนๆก็เอาตามที่ตามที่เรามีใส่ก็แล้วกันเอาส่วนเล็กๆส่วนใหญ่ๆก็เดี๋ยวเอาไว้รองพื้นนิดหน่อย ผมจะเหลือไม่เยอะ พอมีเวลาก็มาไล่รื้อฟื้น เรื่อยๆเลยครับเพราะว่าทิ้งไว้นานนี่โอ้โห มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากไม่ได้ใส่ถุงมือก็อย่าดราม่ากันนะครับเพื่อนๆต้นหนึ่งก็จะใช้กระถางหกนิ้ว ผมจะใช้โฟมเหมือนเดิม นะครับเพราะว่า จะรองน้ำ ถ้าหมดหน้าฝนไปแล้ว เราก็ทำกันไว้เลยใครไม่มีก็ใช้ถ่านก็ได้ ใครมีงบเยอะก็หินภูเขาไฟครับใส่กระถางสวยๆก็น้องก็จะสวย น้องผมว่าน้องน้องเขามีเอกลักษณ์นะเพราะว่า เวลาเขาโตใหญ่ๆปีกเขาก็จะเหมือนผีเสื้อเพื่อนๆไม่ใช่ปีกเขาสิใบเขา ใบเขามันจะเหมือนปีกผีเสื้อเออประมาณนั้น อ่ะผมจะลองโฟมแบบนี้แล้วก็จะเพิ่มมะพร้าวสับไปหน่อย เพื่อเก็บความชื้น จะได้ไม่ต้อง รดน้ำเยอะมาก <laughs> ประมาณนี้ เนาะเราก็ ใส่ไปเลย ใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ปุ๋ยโรยไป หน่อยหนึ่ง สเต็ปแรก ทีนี้ เราต้องมาดู ดูดีรากเยอะแล้วนะอันนี้ผมก็ใส่โฟม คัดคัดคัดเขามาทิ้งไว้ครับ ก็ รอดตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะเพื่อนๆนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วตอนแรก ปึ๊บ ใบน้องเสืออยู่นะนี่ บอนเสือพราน ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาย้าย ย้ายไปในกลุ่ม คาราเดียม หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลืมข้อมูลไปแล้วนะเพื่อนๆใครมีข้อมูลเพิ่มเติมผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในกลุ่มของ โคโลคาเซียอยู่เหมือนเดิมหรือว่าเขาย้ายไปเป็นคาราเดียมแล้วคาราเดียมก็ในกลุ่มพวกบอนสีนะเพื่อนๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขา ย้ายไปในกลุ่มไหน มัน เอ๊ะมันมีเหมือนไข่หรือว่าเหมือนโคโลคาเซียนี่แหละ นี่นี่นี่มันเป็นต้นเหมือนพวกโคโลคาเซียอันนี้มันแตกมาจากหน่อหรืออะไรสักอย่างนี้แหละเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมดูจอก่อนนะ ตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้เนาะ ก็จัด จัดรากน้องให้ได้ดีหน่อย น้องสวย ผมว่าหลายๆคนนี่อาจจะ หลงลืมไปแล้วด้วยก็ได้ ปลูกแบบยาวๆนะเพื่อนๆก็ใช้แค่ถาดรองน้ำก็พอนะครับ กดลงไปนิดนึง ต้นนี้ ดูโยกๆนิดนึงเนี่ย อ่ะประมาณนี้ หนึ่งต้น ลืม ลืมปุ๋ย เม็ด นิดนึง มันเป็นปุ๋ยละลายช้าแล้วต้นเราแข็งแรงเราก็ ใส่ ใส่ได้ ดูเงือกงักเงือกงักเลยไม่ได้เปลี่ยนกระถางนานแล้ว <laughs> เงือกงักเงือกงักจังเลย อ่ะประมาณนี้ต้นใหญ่ เสร็จไปหนึ่ง โอ้นี่ไง ผมก็นี่ผมแยกมาไอ้ต้นเล็กๆมีอีกต้นหนึ่งนี่ผมไปเอาเขาออกมาต้นต้นเล็กๆต้นแรกก็มีแค่ต้นนี้ แต่มันโตช้าเพราะว่าผมแยกเขาออกมาแบบต้นนี้เดียวเองเพื่อนๆคือผมคิดว่าเขาจะตายไงแล้วก็ไอ้สามต้นเมื่อกี้เนี่ยผมไม่เห็นเขา แล้วมันก็ไปอยู่ใน หมกหมกอยู่ในป่ามาเห็นอีกทีหนึ่งต้นเขายืดเนี่ยสังเกตต้นเขาจะยืดมากเห็นเห็นไหม ต้นเขาจะยืดยืดมากเลยเขาอยู่ในร่มเขายืดหาแสงอ่ะผมก็เลยไปเห็นใบเขาเอ้าสรุปน้องมีชีวิต <laughs> น้องมีชีวิต ก็เลย ต้องแยกเขาสักหน่อย โฟมเก่านี่แหละครับรีไซเคิล รีไซเคิลโฟมเก่า ปลูกไว้ครับไม้ใบครับดูแล้วสดชื่นผลไม้ผมก็ยังปลูกอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ แต่ก็ปลูกแค่มะเดื่อฝรั่งนิดๆหน่อยๆกับบางต้นนะฮะเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างจำกัดเนาะอิจฉาคนมีพื้นที่เยอะๆคนมีพื้นที่เยอะๆเขาก็ ปลูกได้หลายอย่าง จริงๆชอบผลไม้ยืนต้นแบบหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันผมอะลงกระถางเล็กไปก่อนนะลูกช่วงนี้ดินไม่พอ ใบกามปูก็ขาดตลาดหมักเองก็ไม่ได้หมักนะ ไปซื้อก็ขาดตลาดครับช่วงนี้ ที่ผมอยู่ไม่มีของเหมือนผมใส่เหมือนเหมือนผมใส่ดินดุเลยไหม <laughs> แทบจะลืมไปแล้วว่า ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ จะใส่ให้สูงระดับหนึ่งนะ บางคนเขาก็บอกมันไม่ดี โฟมมันเป็นนู่นเป็นนี่รากนั่นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเราเราเราใส่ความสูงให้เท่ากับถาดรองน้ำอะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะโฟมมันจะอยู่ในระหว่างถาดรองน้ำอะเพื่อนๆแล้วรากเขาก็จะทะลุออกมาแล้วเราก็ไปใส่ปุ๋ยในถาดรองน้ำอีกรอบนึงครับมันจะเป็นการแบบเขาเรียกอะไร อ่าประหยัดปุ๋ยเราด้วยนะครับแล้วก็เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยเทคนิคก็ยกต้นลอยๆหน่อยนะเพื่อนๆยกต้นลอยๆอย่างเงี้ยครับ อ่ะกดรากลงดินนิดนึงแล้วก็ใส่ไปเราก็ ให้ดินมันไปใต้ฐานนิดนึงเราก็ใส่ไปเลย แล้วปุ๋ยเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็กบไป กดข้างนิดนึง ใบนี้เอาออกไปซะเลยมันเหลืองละ มันยืดแต่เพื่อนๆคือต้นมันยืดเกินไปไงฟอร์มมันก็เลยไม่สวยเนี่ย เห็นไหม เสร็จแล้วเพื่อนๆอันนี้เป็น อันจิ๋วเล็กๆบอนเสือพรานเห็นไหม ลายอาจจะได้ไม่มีสีสันเยอะนะแต่ก็น่ารัก สวยสวยนะจากนั้นเราก็รดน้ำไปเลย ค่อยๆลดแล้วกัน แปลกเนาะว่า ช่วงสมัยที่ว่ามันแพงๆเนี่ย นะต้นไม้ที่มันแพงๆเนี่ยโอ้ยทนุถนอม กันอย่างดิบอย่างดีเลยแล้วมันก็ตายง่ายด้วยนะ แต่พอมันถูกปุ๊บทำทำทำไปไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ มันไม่ตายเว้ย <laughs> มันไม่ตาย เห็นด้วยไหม ใครเคยเป็นทนุถนอมจะแย่โอ้โห พอแบบตั้งความหวังไว้สูงนะแล้วมันก็แบบว่า ตาย <laughs> ใช้คำเดียวตาย แล้วก็มานั่งเสียใจครับเสียเงิน เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ผมเองก็โดนหลายต้นนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่โดน แต่ผมไม่ค่อยโดนอ่ะผมน้อยเพราะว่า เวลาผมทำผมคีนตั้งแต่ต้นๆไงแล้วก็บางคนเขาก็จะบอกว่าผมมาเรื่องเยอะทำแบบผมมาเรื่องมันเยอะโอ้ยมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันไม่ค่อยตายครับ เพียงแต่ว่า ผมไม่มีงบประมาณไปซื้อต้นที่มันแบบสวย เทพๆคืองบเราน้อยเอาง่ายๆงบเราน้อยเราก็ต้องทำอย่างอื่นซื้ออันนู้นอันนี้ด้วยใช่ไหม คือต้นไม้อ่ะ ต้นไม้อ่ะ ราคาต้น มันไม่กี่บาทหรอก แต่เครื่องปลูกมันอ่ะ เครื่องปลูกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เสริมอ่ะสังเกตสิเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะอย่างผมตอนนี้ใช่ไหมก็คือเลี้ยงหอยแล้วก็จะเลี้ยงปลาด้วยอย่างเงี้ย คือตัวปลาราคาก็ไม่เท่าไหร่ตัวหอยก็ไม่เท่าไหร่แต่อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นู่นนี่นั่นกว่า ที่มันจะจบครบเซตหนึ่งอ่ะ มันใช้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ <laughs> แพงอ c เซสซอรี่เออจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วว่ามันแพงอ c เซสซอรี่ แต่ต้นไม้ที่มันแพงๆราคาสูงมันก็เยอะมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี เลี้ยงปลาพอเลี้ยงปลา เอ่อเลี้ยงเลี้ยงไม้น้ำด้วยเนาะผมก็จะเลี้ยงไม้น้ำด้วยมีนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอกก็ เอาน้ำนั่นแหละมันลดน้ำเออมันก็ช่วยได้นะเฮ้ยมันก็ต้นไม้มันก็แบบเหมือนมันมีปุ๋ยดีขึ้นอ่ะดีกว่าใช้น้ำประปาผมก็ตักในบ่อบ่อหอยบ่อปลานี่แหละเพื่อนๆมันลด แต่ช่วงนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรบ้าหอยเยอะหน่อยนะไม่ใช่บ้าหรอกก็คือต้องเตรียม ต้องเตรียมเพราะว่าพลาดพลาดมารอบนึงแล้วจะบอกว่า พลาดหลายๆอย่างมาปุ๊บเนี่ยพอมาตามแก้ปุ๊บเนี่ย โหเหนื่อยมากเสียเวลาแทนที่จะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมจะต้องมานามตามแก้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหนื่อย โอเคเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย บอนเสือพรานของเรานะผมก็ เหลืออยู่สี่ต้นนี้แหละ โอเคคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เลี้ยงหอยเพิ่มพอจะเลี้ยงปลาเพิ่มพื้นที่เริ่มแคบลงแคบลงจำกัดลงจำกัดลงเริ่มเคลียร์ต้นไม้อะไรที่ไม่นั่นก็เริ่มนี่ไปละเออ น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยววางน้องไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวใหญ่ก็เข้าใน ต้นเล็กก็เอาไว้ตรงนี้อันนี้เอาไว้ที่เดิมเขา เออนี่ผมจะให้ ให้ดูต้นนี้เพื่อนๆ ต้นแรกอะ ใบน้องเขาขาวเผือกมากเลยนะเนี่ยนี่นี่ อันนี้ก็คือเป็นดินที่ผม จะทิ้ง <laughs> จะทิ้ง แล้วมันน่าจะมีเศษหัวอยู่อ่ะ เขาน่าจะมีเศษหัวคาอยู่นะเพื่อนๆนะก็ก็ขึ้นมาน้องเอาขึ้นมาแล้วก็โดนแดดบ่ายนะตั้งแต่บ่ายเลยนะ เออไม่ค่อยไม่ไหม้นะตั้งแต่เล็กๆเลยใบเล็กๆเล็กๆผมเคยถ่ายรูปไว้แต่น่าจะลงเป็นช็อตหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้มีใครมีใครเคยเห็นไหมต้นนี้ มันเป็นบอนสีนะเพื่อนๆมันน่ารักดี นะ ไปละ